57 ทีม ที่มาร่วมการแข่งขันนั้น ครูบาอาจารย์คุณครู
สารจากที่โต๊ะลงทะเบียนนะครับเพื่อเอามาแจกให้น้องๆนักเรียนทุกคนในแต่ละทีมนะครับเพื่อที่จะเริ่มการแข่งขันนะครับ ครับก็สารที่แต่ละทีมได้รับนะครับ จะเหมือนกันหมดนะครับไม่มี
ไม้บรรทัดมีทุกกลุ่มนะครับ ต่อไปปากคีบนะครับคีบคีบตัวบัญชีนะครับ
ไม่ต้องรีบนะ แค่ให้ทันเวลาพอแล้ว
แล้วก็51ถึง57ครบทุกกลุ่มนะครับ ลำดับต่อไปที่สตาฟแต่ละ แถวที่หนึ่งโอเคยัง1ถึง10สมพร1 21ถึง30
ของพี่แบตหมดเร็วไหม
31ถึง40
ประมาณ